สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพกลับมาพบกับคลายปมนะครับวันนี้ผมชวนอาจารย์วันชัยสอนศิริมาช่วยการคลายปมตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์วันชัยครับ อาจารย์ครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีปัญหาในเรื่องของการควบคุมการชุมนุม
ครับ ครับ
แล้วในสังคมไทยเนี่ย มันก็มีการควบคุมการชุมนุมมาเป็นขั้นเป็นตอนมาในช่วงเวลา ผมถ้าคิดกันดูประมาณสักสิบปีที่ผ่านมา
ครับ
อาจารย์คิดว่าการการควบคุมการชุมนุมของบ้านเราเนี่ยมันดีขึ้นไหม
เท่าที่ผมเห็นนะอาจารย์
ครับ
สิบสี่ตุลาเนี่ย
อืม
ก็รุนแรง
นั่นสิบสี่ตุลาหนึ่งหก
ครับแล้วก็มาหกตุลา
ปีหนึ่งเก้า
โอ้โหก็เห็นนั่นรุนแรงอีกเหมือนกันครับมีการควบคุมมีการยิงกันมีการถล่มกัน
อืม
แล้วก็เดือนพฤษภาปีสามห้า
อ่าก็มีความรุนแรง
นั่นก็มีความรุนแรงนะครับ
อืม
พูดง่ายๆว่า ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเห็นได้เลยว่าการควบคุมการชุมนุมเนี่ยเป็นไปในลักษณะรุนแรงมีคนบาดเจ็บมีคนตาย และจะ
หมายความว่าฝ่ายที่อยู่เป็นทางการไม่ว่าตำรวจหรือทหาร
ครับ
ปฏิบัติการแล้วประชาชนตาย
ตายนะครับแล้วก็บาดเจ็บเห็นได้เลยว่ามันรุนแรงโหดร้ายในเท่าที่ผมเห็น
โอ้ ครับ
แต่ระยะหลังมาเนี่ยนะครับเอาถ้ายุคของรัฐบาลปัจจุบันนี้
ครับ
เห็นว่ามีการ พูดง่ายว่าไม่รุนแรงมีลักษณะของการพัฒนาในการควบคุมการชุมนุมเนี่ยดีขึ้นไม่เหมือนกับรัฐบาลอื่นๆเท่าที่ผมเห็นมา
อ๋อ แสดงว่าอาจารย์มองว่ามันดีขึ้นละในปัจจุบันนี้
ครับผม
แต่อาจารย์ต้องช่วยผมคลายปมนิดหนึ่ง มีคนสงสัยว่ามันค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะสังคมไทยได้เรียนรู้เรื่องการชุมนุม
ครับ
เรื่องการควบคุมการชุมนุมดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
หรือเป็นเพราะรัฐบาลนี้คือรัฐบาลอภิสิทธิ์
อืม
เขามีวิธีคิดแนวทางในการควบคุมการชุมนุมซึ่งอาจจะต่างกันกับรัฐบาลในอดีต
ครับผมว่าอาจารย์ครับเท่าที่ดูเนี่ยนะครับกฎหมายมันก็น่าจะตัวเดียวกัน
เออใช่
นะครับและในระบอบประชาธิปไตยนะครับพูดถึงเผด็จการเนี่ยอาจจะไม่พูดถึง
ครับ
แต่เปรียบเทียบกับรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยเหมือนกันเนี่ยเท่าที่ผมเห็นมาอย่างรัฐบาลทักษิณ
อืม
หรือนอมินีของทักษิณ
อืม
นั่นก็ต่างจากคุณอภิสิทธิ์พูดง่ายเอ่ยชื่อได้เลยคือรัฐบาลอภิสิทธิ์นี้ ต่างกัน ทั้งทั้งที่เป็นระบอบประชาธิปไตยเหมือนกัน
อืม
นั่นเท่าที่มองแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับตัวคนที่เป็นรัฐบาล น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อ้าวถ้างั้นลองดูไหมว่าเหตุการณ์ที่อาจารย์พูดว่าตั้งแต่สมัยรัฐบาลทักษิณหรือนอมินีหรือตัวหรือรัฐบาลนอมินีของทักษิณ
ครับ
เทียบกับรัฐบาลอภิสิทธิ์แล้วเป็นอย่างไร
ครับ
ไปเอาของจริงมาดูกันเลยไหม
อ่าอยากจะดูครับอาจารย์มีเหรอครับ
อ่าเราไปดูกันอันแรกเลยผมยังจำได้ สมัยผมเป็นประธานกรรมาธิการการมีส่วนร่วมของประชาชนได้ตรวจสอบในสมัยรัฐบาลทักษิณ ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ครับ
มีชาวบ้านที่อำเภอจะนะ เขาต้องการจะไปยื่นหนังสือและเขาต้องการจะไปบอกว่าเขาเป็นห่วงเรื่องท่อแก๊สที่จะผ่านบ้านเขาเนี่ยเป็นยังไง
ครับ ครับ
ปรากฏว่าเขาไปที่โรงแรม เจ บี
ครับ
โรงแรม เจ บี อยู่หาดใหญ่
ครับ
ปรากฏว่าตำรวจตั้งแถวรับ ชาวบ้านไปผ่านไปไม่ได้ ชาวบ้านก็เลยต้องหยุดแล้วส่วนหนึ่งที่เป็นนักศึกษาอยู่ข้างหน้าก็ รับประทานอาหารเอาข้าวมากินในเวลาตอนเย็นๆหกโมงเย็น
ครับ ครับ
ชาวบ้านที่เป็นมุสลิมก็ก้มลงทำละหมาด
ครับ
แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ไปดูภาพกันแล้วกันว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นอย่างไรเจ้าหน้าที่ทำอย่างไร
ขอดูหน่อยครับ